สวัสดีครับ เราก็พบเกม douluodalu อีกเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการแนะนำ skill ของถังฮ่าวเนาะทั้งสายเสือและสายแมงป่องนะครับ รวมไปถึง แนะนำความสามารถของกระดูกวิญญาณด้วยนะครับ รวมไปถึงตัว วงแหวน PVP แล้วก็ PVE และออฟวงแหวนนะครับนะฮะก็จะจบลงในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ส่วน วิธีการเล่นตีกระดูกอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะก็ เดี๋ยวไว้ให้ไป test ไปลองอะไรก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ทีนี้มันไม่มีมอนให้ตีวันนี้ด้วยแหละ ก็อาจจะทำได้แค่สอนอตีกับ เอ ไอ เท่านั้นเองนะครับ เพราะงั้นหากทำได้เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้เอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำวงแหวนกันก่อนเลยนะครับผมนะวงแหวนในแต่ละอันก็คือทางด้านสายเสือและสายแมงป่องเนาะเริ่มจากสายเสือก่อนนะครับผม skill วิญญาณที่หนึ่งครับผมทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดอ่าเป็นจำนวน สามพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากศัตรูติดสถานะควบคุมเนี่ยจะถูกอัปเกรด damage เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเขาเขียนไว้อยู่เนาะว่ามีสถานะอะไรบ้างครับผมก็ลองอ่านดูเอานะครับเยอะอยู่นะฮะแล้วก็โจมตีฉับไวครับผมหากใช้ skill วิญญาณนี้ครั้งแรกครับผมนะฮะจะกินเกรดลดลงหนึ่งแต้มนะครับผมหรือใช้พลังวิญญาณลงหนึ่งแต้มนั่นเองฮะจากสามเหลือสองนั่นเองนะครับผม <coughs> ทีนี้จำนวนปีเนี่ยขอรวบรัดนะครับผมเพื่อไม่ให้มันเสียเวลาฟรีนะครับนะ อ่ะ skill อ่าระดับ หนึ่งหมื่น ปีเนี่ยจะทำให้เพิ่มความสามารถก็คือพอเปิด turn มาปั๊บทุบๆเลยนะครับผมนะก็คือเปิด turn มาทุบ skill นี้ทันทีนะครับผม ห้าสิบ เค ครับผมทำการเพิ่ม damage อ่าเริ่มต้นของ skill นี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะและ หนึ่งแสน ปีครับผมหากศัตรูติดสถานะควบคุมเนี่ย damage สุดท้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมและหากเป็นการใช้ครั้งแรกเนี่ยหรือหากเป็นการโจมตีครั้งแรกเนี่ยด้วย skill นี้นะครับจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะกลายเป็น damage สุดท้ายที่ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะ skill ที่สองนะครับผมนะฮะ ทำการเพิ่ม damage ทำการเพิ่ม เอ ที เค ให้กับถังฮ่าว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะฮะ และมีการเพิ่มขึ้นไปอีก อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ จะกลายเป็นทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคิดว่านะคำว่าเพิ่มอีกสิบมันทบหรือยังเนาะเพิ่มอีกเพิ่มอีก ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวนะสี่สิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบนะแต่ต่ำๆตีไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับผมก็คือสิบยานนี้เนี่ย มันจะเพิ่มอ่า เอ ที เค ให้กับถังฮ่าวนั่นเองนะครับ ทีนี้อ่ามีความสามารถที่เหลือนะคือ สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับผมหาก มีอ่ามีอาจารย์สายอาวุธสายโจมตีหนักสายโจมตีว่องไวครับผมฝ่ายศัตรูเนี่ยจะใช้ได้เพียงแค่การโจมตีปกติเท่านั้นครับผม นะฮะและหากถังฮ่าวเนี่ยทำการปล่อย skill เนี่ยมีอาจารย์สายอาวุธสายโจมตีหนักสายโจมตีว่องไวฝั่งศัตรูเนี่ยถึงจะสามารถปล่อย skill วิญญาณได้โดยสามารถปล่อยได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดอยากคุมกำเนิดเนี่ยก็ตีปกติไปเรื่อยนะครับนะฝั่งศัตรูเนี่ยที่เป็นมีอาจารย์สายอาวุธสายโจมตีหนักสายโจมตีว่องไวก็จะไม่สามารถใช้ skill ได้นั่นเองนะครับ อ่ะมาดูที่ หนึ่งแสน ปีครับผมนะหากในสนามเนี่ยมีมีอาจารย์สายอาวุธวิญญาณตัวอื่นนะครับผมที่ไม่ใช่ค้อนฮ่าวเทียนนะครับนะ อ่าถังฮ่าวเนี่ยเมื่อโดน damage ถึงตายทำการฟื้นฟูเลือดมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี ครับผมและทำการลงมือทันทีนะโดยจำนวนการเกิดในความสามารถนี้เนี่ยจะนับตามจำนวนมีอาจารย์สายอาวุธในสนามนะครับอ่าสมมติทีมตรงข้ามเนี่ยเอาปูกระบี่ลงหกตัวนะครับผม ก็จะสามารถเกิดสถานีได้หกครั้งนั่นเองนะครับผมก็คืออมตะนะฮะมะเร็งสุดๆไปเลยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเล่นจริงมันจะได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ อ่ะซีเวนที่สามนะครับผมนะอันนี้ไม่มีอะไรเลยครับผมนะทำการโจมตีปกติใส่ศัตรูนะครับผมนะทำการเพิ่ม limit พลังวิญญาณให้ตัวเองหนึ่งแต้มครับผมจากจากห้าเกจที่เราได้เต็มๆจะกลายเป็นหกเนาะและการทุกๆการมีพลังวิญญาณสองแต้มเนี่ย อ่าหลังโจมตีปกติครับผมจะทำการฟื้นฟูพลังวิญญาณหนึ่งแต้มนะฮะตอนนี้ไม่รู้มันดียังไงเหมือนกันนะครับผมแต่ก็รู้สึกว่ามันอ่าเหมือนเหมือนแบบเป็นการงูกินหางเฉยๆเลยไม่ได้แบบว่าพิเศษหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะครับนะ <coughs> ซึ่งเป็นที่สี่นะครับผมนะฮะ ทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ยหกร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมและมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ทำการหักเลือดอ่าของศัตรูณตอนนั้นเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะโดยการหักครั้งนี้เนี่ยจะไม่เกิน max เอช พี ของถังฮ่าวนะครับผมนะถังฮ่าวถ้าเกิด อ่าไม่ได้อธิบายไม่อธิบายต่อแล้วกันนะเอาเท่านี้พอนะเดี๋ยวจะงงเฉยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรวบรัดกันที่เหมือนเดิมนะครับนะอ่ะมาดูที่เปอร์เซ็นต์มันเนาะมันว่ามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำการหักเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูที่มีณตอนนั้นใช่ไหมโดยมันสามารถเพิ่มอัตราขึ้นได้ที่สูงสุดที่ อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมแต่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 ครับผมหากเราปล่อย skill วิญญาณนี้ครั้งแรกเนี่ย จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายเลยคือหากเราใช้ skill วิญญาณนี้ครั้งแรกเนี่ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะหักเลือดศัตรูลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีณตอนนั้นนั่นเองนะครับผมนะ ทีนี้ครับผมนะฮะมาดูที่ ยี่สิบห้า เค นะครับผมเมื่อเราเอา skill นี้นะฆ่าเป้าหมายนะครับผมจะทำการใช้ skill นี้ฟรีเพิ่มทันทีนะครับผม ทุบทุบตายก็ทุบต่อตายก็ทุบต่อทุบต่อทุบต่อไปเลยนะครับผมนะแล้วที่ว่าอันนั้นว่าเหี้ยมแล้วนะครับผมนะมาดูที่ หนึ่งร้อย เค นะครับผมหลังจากฆ่าเป้าหมายเนี่ย damage ของ skill ที่จะเพิ่มขึ้นถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุบปั๊บ ตาย damage เพิ่มขึ้นแล้วทุบอีกตายอีกเพิ่มขึ้นอีกทุบอีกครับผมทุบกดกดกดลงไปอ่ะ skill ตอกตะปูนะครับผมตัวนี้เนี่ยนะฮะ นะครับผมบอกเลยว่าแรงมากนะครับ อ่ะมาดูกันที่วงแหวนแมงป่องนะครับผมวงแหวนแมงป่องเนาะ อ่า skill ที่หนึ่งนะครับผมนะ ทำ damage ใส่ศัตรู หกร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะฮะหากศัตรูยังไม่ตายนะครับผมจะได้รับ damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่สามชั้นนะครับผมนะก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองในขั้นปกตินะครับผมจนกว่าศัตรูจะตายนะครับนะ อ่ะมาดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวขอรวบรัดเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อให้เข้าใจง่ายนะฮะอ่า skill ที่พูดว่าอ่าหากศัตรูไม่ตายเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันสามารถเพิ่มขึ้นได้สูงสุดที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะและ stack เพิ่มขึ้นเป็นห้าครั้งนะครับนะพูดง่ายคือ skill วิญญาณนี้เนี่ยหากศัตรูทุบใส่ศัตรูยังไม่ตายเนี่ยเราจะสามารถทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นที่ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็มีความสามารถเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งก็คือการลด cooldown หนึ่ง turn นะครับผมเมื่อมันไม่มี cooldown เลยเนี่ยก็คือทุบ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 ไปเรื่อยนะครับผมถ้าหากทุบได้นะในความสามารถของ skill นี้นะครับผม skill ที่สองนะครับผมนะฮะอ่าอัปเกรดอ่าเดี๋ยวพูดผิด เมื่อเริ่ม turn ครับผมถังฮ่าวจะได้รับสถานะวงแหวนระเบิดนะครับผมนะฮะทุกๆชั้นของแหวนระเบิดจะทำการเพิ่ม damage สุดท้าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วทำการฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ครับผมนะฮะโดยสถานะของแหวนระเบิดเนี่ยเก็บได้ที่สามชั้นนั่นเองนะครับผมพูดง่ายๆคือจะได้ทางด้าน damage สุดท้าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วก็ อ่า ฟื้นฟู อ่า เอช พี เนี่ยที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี นะครับผมนะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับผม ทีนี้อ่าในระดับนี้ก็คือจะทำการฟื้นฟู เอช พี เนี่ยที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นะครับ แล้วก็ อ่า เอาที่ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะมัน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 เหมือนหมดมันหมดเอ้ยมันเหมือนกันหมดจริงๆนะครับเพราะงั้นผมขอมารวบรัดที่แสนปีเลยแล้วกันนะฮะอ่าหากทำการเก็บสถานะวงแหวนระเบิดเนี่ย อ่ะผู้ผิดวงแหวนระเบิดเนี่ยเพิ่ม max การ stack ที่สูงสุดที่เก้าชั้นใช่ไหมฮะและเมื่อคุณเก็บ stack ของวงแหวนระเบิดได้ถึงเก้าชั้นแล้วเนี่ยจะได้รับอ่าการ อ่าถ่ายทอดอ่าวิชาห้าเซียนอะไรสักอย่างนี่นะครับผมนะฮะทำให้เราใช้เกจทั้งหมดในตัวไปเลยครับผมและทุกๆหนึ่งเกจเนี่ยจะทำการทุบศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมนะฮะและยังไม่พอครับผมนะในระดับอื่นๆเนี่ยจะทำให้เราฟื้นฟูพลังงานทั้งหมดและทำการ reset skill ตัวเองด้วยนะครับผมนะเพราะงั้นบอกเลยว่าอ่าตัวนี้เนี่ยก็คือเมื่อเก็บ stack ครบเนี่ยมันทำให้เราทุบเบิ้ล และทุบหลายตัวครับผมและทำให้เราฟื้นฟูพลังวิญญาณแล้วก็ทุบเพิ่มอีกทีหนึ่ง นะครับผมพูดง่ายๆคือ ครบเลยนะ skill วิญญาณตรงนี้เนี่ยนะครับผมทุบเพิ่มเติมเกจลด cooldown ครับผมนะมีหมดเลยนะครับใน หนึ่งแสนปีนะฮะ สำหรับตัวนี้เนาะอันนี้คือผมรวบรัดให้ไม่ให้ไปแบบอ่านมันซับซ้อนกันเกินไปนะครับผมนะ เอามาดู skill ที่สามเขานะครับผมนะทำการโจมตีปกติใส่ศัตรูเนาะและได้ติดสถานะช่วยต่อสู้นะครับผม สถานะช่วยต่อสู้นี่คือหากเพื่อนทำการโจมตีปกติเนี่ยถังฮ่าวจะออกไปทุบช่วยนะครับผมนะโดยอัปเกรดอ่าได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเพราะว่ามันเริ่มมันมาที่สิบห้าไอ้ มันเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมโดยสามารถอัพสูงสุดได้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ทีนี้ครับผมนะเมื่อโจมตีเป้าหมายทุกๆ unit เนี่ยจะทำให้อ่าทำการ stack damage ไว้ครับผมนะฮะก็คือทุกๆหนึ่ง หนึ่งครั้งเนี่ยนะฮะจะทำให้ skill วิญญาณขั้นต่อไปเนี่ย อ่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและ หนึ่งแสนปีครับผมนะฮะเปลี่ยนจากการโจมตีเป้าเดี่ยวเป็นโจมตีทั้งหมดนะครับผมนะพูดง่ายๆก็คือทุกๆการโจมตีเราในระดับแสนปีเนี่ยจะทำให้ skill วิญญาณขั้นต่อไปแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและมันยิ่งทุบ มันก็ยิ่งเยอะนะครับผม นะฮะเราก็ลองคิดง่ายๆเลยครับผมนะฮะห้า stack ต่อหนึ่งร้อย damage ครับผมถ้ามันเก็บได้สักห้าร้อยเนี่ยมันก็แรงไปเท่าไหร่เนาะก็เยอะนะครับผมนะ เยอะมากนะครับ ทีนี้ skill วิญญาณที่สี่นะครับผมนะเขตแดนเทพสังหารเนาะหากศัตรูเนี่ยไม่ได้ใช้พลังวิญญาณภายใน turn นะผมนั้นจบ turn เนี่ยถังฮ่าวทำการโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ยทำการโจมตี อ่าจำนวน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะฮะโดยสามารถเกิดได้หกครั้งใน อ่าคนสามารถเกิดได้แค่หกครั้งครับผมและเขตแดงก็จะหายไปนะครับผมนะ อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอไล่ดูก่อนนะครับผมบางทีมันเยอะ อ่าตุ๊บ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 อ่ะเราเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะอ่าเมื่อทำการ อ่าเมื่อหากศัตรูเนี่ยไม่ได้ใช้พลังวิญญาณเราออกไปทุบใช่ไหมนะครับผมจะทำให้พลังโจมตีเราเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าต่อเนื่องสาม turn นะครับ นะในเขตแดนเทพสังหารครับผมหาก unit ของฝ่ายศัตรูเนี่ย สิ้นสุด turn ครับผมทางห้ามีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสุ่มโจมตีใส่ศัตรูนะครับห้าสิบปีเนี่ยทำการเปิดเอ้ย ห้าหมื่น ปีเนี่ยทำการเปิดเขตแดนโดยอัตโนมัตินะครับผมเพราะว่าคำว่าโอกาสเปิดเขตแดนเนี่ยน่าจะทำการเปิดเองนะฮะนะ แล้วก็ครับผม หนึ่งแสน ปีนะเมื่อเขตแดนเทพสังหารหายไปครับผมจะทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน damage ทั้งหมดที่เกิดจากฮ่าวเทียนนะฮะตอนนี้ให้นึกถึงแหวนต้นไม้นะครับผมนะ ให้นึกถึงแหวนต้นไม้อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับอ่ะทำการเปิดเขตแดนใช่ไหมและเมื่อศัตรูมันไม่ได้ใช้ skill วิญญาณเนี่ยทางห้าออกไปทำ damage เนี่ยโดยสามารถเกิดขึ้นได้หกครั้งครับผมและหกครั้งเนี่ย อ่าเมื่อใช้ครบหกครั้งแล้วเนี่ยเขตแดนจะหายไปแล้วเรากลางใหม่ และเมื่อทุบถึงหกครั้งเนี่ยไอ้ damage ที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยไอ้หกทีเนี่ย หรือจาก skill อื่นก็ช่างครับผมในระหว่างที่ไอ้ตัวสถานะเขตแดนยังไม่หายไปเนี่ยจะถูกระเบิดออกมาครับผมนะเมื่อหมด turn หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติทำ damage ไปอ่าสักหนึ่งล้านเนี่ยก็จะได้ damage หนึ่งล้านทันทีเลยเมื่อเขตแดนเทพสังหารหายไปนะผมที่ความสามารถของถังฮ่าวทั้งหมดครับผมสำหรับวงแหวนเสือและแมงป่องนะครับผมอ่ะมาทุกคนจะเข้าใจนะครับตอนนี้เสียงผมก็น่าจะ drop ลงเยอะแล้วนะครับผมคอแทบแตกนะครับ มาดูความสามารถของอ่ากระดูกวิญญาณกันนะครับนะโดยเมื่อถังฮ่าวมีสถานะวงแหวนระเบิดสองชั้นครั้งแรกเนี่ย นะครับผมพลังวิญญาณที่ ใช้ในความสามารถของระเบิดวงแหวนเนี่ยจะใช้งานลดลงสองแต้มนะครับผมนะฮะ สีดาวครับผมนะเมื่อถังฮ่าวโดน damage ถึงตายครับผมมีอาจารย์สายโจมตีหนักสายโจมตีว่องไวสายโจมตี อ่าสายอาวุธลับเอ้ยพูดผิด วิญญาณสายวิญญาณอาวุธนะครับผมสายโจมตีหนักสายโจมตีว่องไวเนี่ยจะโดน damage ครั้งนี้ด้วยกันนะครับผมนะหากถึงตายนะครับผมนะฮะ แล้วก็หกดาวครับผมนะ อ่าเมื่อเมื่อเริ่ม turn ครับผมนะฮะถังฮ่าวจะมีสถานะวงแหวนระเบิดห้าชั้นครับผมนะฮะ โดยจะทำให้สถานะของแหวนระเบิดเนี่ยใช้เกียรติน้อยลงสามแต้มครับผมนะฮะ <coughs> ในระหว่างนั้นจะได้อ่าในระหว่างที่อยู่ในสถานะของอะไรนะกาย แก้วเก้ายอดวิชาฮ่าวเทียนนะครับผมนะเมื่อทำการโจมตีปกติทุกๆหนึ่งชั้นนะครับผมจะทำการอัพความอัพ damage ของ skill ฝุ่นร่วงและ damage ของเขตแดนเทศบาลก็คือ skill วิญญาณที่ อ่าสองเอ้ยผิด skill วิญญาณที่สามและที่สี่ของสายแมงป่องนั่นเองนะครับผมนะเอาพูดง่ายๆคือไอ้สายนี้ที่เรากำลังวงตุ๊บๆเนี่ยครับผมนะจะไป buff ของอ่าทางที่กระดูกทั้งหมดเลยนะครับผมเกือบทั้งหมดนะครับผมนะฮะ โดยจะ buff ไปที่ skill ที่สอง สามและสี่นะครับผม ดูที่หน้าอกเขานะครับ อ่าเมื่อถังฮ่าวเนี่ยโดนโจมตีครับผมหากพลังโจมตีอ่าของเป้าหมายเนี่ย อ่าต่ำกว่า อ่า ต่ำกว่า เมื่อพลังโจมตีของเป้าหมายเนี่ยต่ำกว่าของถังฮ่าวครับผม damage ครั้งนี้จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะพูดง่ายๆคือแข่งกันที่ เอ ที เค นั่นเองนะครับผมนะฮะหากตัว เอ ที เค ฝั่งตรงข้ามเนี่ย damage มันต่ำกว่าถังฮ่าวนะฮะ damage เนี่ย จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ และจะทำการต่อต้านอ่าเอฟเฟกต์ debuff และเอฟเฟกต์การควบคุมที่ติดมากับการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับผมอ่าไม่แน่ใจนะว่าการต่อต้านนี้จะเป็นการต่อต้านของตัวไหนแต่ผมมองว่า อ่าหากเป้าหมายเนี่ย เอ ที เค ต่ำกว่าถังฮ่าวเนี่ยนอกจากลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันยังต้านสถานะ debuff จาก skill วิญญาณนั่นอีกนะครับผมนะอาจจะไม่ใช่การต้าน debuff จากตัวอื่นด้วยเนาะ แม้อาจจะดูโกงไปหรือเปล่าเออแต่แต่ก็ไม่น่าเกี่ยวไม่น่าเกี่ยวนะผมนะเพราะมันไม่ได้ ไม่ได้เขียนว่า ตัวอะไรเนี่ยก็คือใครที่ทำ damage ใส่ถังฮ่าวเนี่ย แล้ว เอ ที เค มันต่ำกว่ามันต้าน debuff แล้วมันต้านเอฟเฟกต์ควบคุมตลอดการต่อสู้เลยพูดง่ายๆคือหาก เอ ที เค ถังฮ่าวมัน อ่าเยอะสุดในสนามนั้นเนี่ยมันจะโดนใครก็ช่างโจมตีเนี่ย damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้านสถานะต้านเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดเลยนะครับผมนะ แล้วก็สีดาวครับผม damage ครั้งนี้ลดลงที่เก้าอุ้ย damage ลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ไอ้ห้าสิบมันก็จะตีไม่เข้านะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่หนักจัดเลยเนี่ย เหนียวมากนะครับผมนะฮะหกดาวเนี่ยหาก unit ทำ damage ใส่ถังฮ่าวนะครับผม อ่าทางศัตรูนั่นแหละทำ damage ใส่ถังฮ่าวนะครับใน turn ถัดไปเนี่ยอ่าจะสามารถใช้ ใช้การโจมตีปกติได้เท่านั้นนะครับผมและเมื่อถังฮ่าวสิ้นสุด turn ครับผม จะได้รับการโจมตีปกติหนึ่งครั้งนะครับผมอ่าถ้าผมสรุปให้ฟังนี่ก็คือ อ่าหาก อ่าทางไอหากฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มันโจมตีใส่ถังฮ่าวครับผม turn ต่อไปเนี่ยมันจะสามารถใช้ได้เพียงแค่การโจมตีปกติเท่านั้นครับผม อ่าหรือว่าถังฮ่าวจบ turn เนี่ยถังฮ่าวทำการทุบมันคือหนึ่งครั้งนะครับผม นะประมาณนั้นนะครับผมเพราะงั้นอ่าดูจากความสามารถแล้วถังฮ่าวน่าจะเก่งทางด้านการโจมตีปกติทั้งทางด้าน PVP และ PVE เนาะ นะครับผมดูมันจะชอบอวยไปทางการโจมตีปกติซะมากกว่านะครับหรือถ้าหากอยากระเบิดหัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ทำการทุบเข้าไปเลยครับผมตอกตะปูหรือว่าค้อนตะปูนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เป็นช่วงแนะนำวงแหวนเนาะว่าสายในสายใช้อะไรนะครับผมนะคือตัวละครยุคหลังมันใช้ง่ายนะก็คือจะเป็นสายไหนก็แบ่งไปเลยนะครับผมนะอ่ะอย่างทางด้านสาย อ่า PVP นะผมก็ใช้เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งรวดนะครับนะใช้ใช้เป็นหนึ่งรวดเลยนะครับนะวงแหวนเป็น off เอ ที เค นะครับผมนะย้ำว่าวงแหวน off เอ ที เค นะครับวงแหวน off เอ ที เค ส่วนเรื่องวงแหวนแปลงเป็นเทพสีไหนเนี่ยผมยังไม่ขอยืนยันเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปดูจาก อ่า ช่องอื่นหรือแบบว่ารอคนที่เขาแบบเล่นนำๆให้เขาแนะนำเอานะครับเพราะว่าอ่าถังฮ่าวเนี่ยโจมตีปกติก็โหดโจมตี skill ก็โหดนะครับผมไม่รู้จะไปทางไหนดีนะครับเพราะงั้นอ่ายังไม่ขอแนะนำแล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมนะผมว่าแหวนเป็น ออฟ เอ ที เค นะ ทีนี้หากตีกระดูกเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับผมก็คือการเปลี่ยนเป็นวงแหวนที่สองทั้งหมดนะ ก็คือสอง สอง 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 นะครับผมนะ วงแหวนเป็น ออฟ เอ ที เค นะครับผม ผมไม่มีให้ผมไม่มีใส่ให้ดูนะเนี่ยกันนะแบบนี้ก็ได้นะผมวงแหวนเป็น ออฟ เอ ที เค ทั้งหมดนะครับผมนะใส่ไปเลยสอง สอง สอง สองนะครับนะเพราะว่า <coughs> มาหลังๆเนี่ยมันแบ่งชัดเจนแล้วว่าอ่ะใครใช้อะไรพวกนี้ก็จะแบบสายหนึ่งสายสองไปเลยครับผมอ่ะดูง่ายดีดูใส่ไขว้กันนะครับ นี่คือทั้งหมดในคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในการอธิบายของผมนะครับนะหากชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ และเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม